ทำไมหวานขนาดนั้นล่ะคะ
อันนี้อันนี้
ครับ
Anniversary
anniversary
สวัสดีครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ก็ก็ hap ก็มันก็มันเป็นวัน hap อ่า anniversary ก็ลง happy anniversary กันนั่นเองครับ
อ่าปีนี้เป็นยังไงคะเจมส์รูปรูปแรกของเรา
เอ่อเป็นคือจริงๆก็คือลงหลายรูปแล้ว แต่ว่าไม่ได้ลงในแบบ message ว่าแบบ happy anniversary อะไรเงี้ยครับเพียงว่าก็ปีนี้ก็ลง happy anniversary
ทำไมถึงเลือกรูปนี้ที่เหมือนเป็นการ
รูปไหน
อ๋อมันรูปแรก
แบบ ถ่ายถ่ายคู่กันครั้งแรกใช่ปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่คือคือรูปเนี้ยเป็นรูปแรกที่ผมเอ่อชอบเขาครับหมายถึงว่าแบบหมายถึงว่าหมายถึงว่าครั้งครั้งแรกที่ที่เจอแล้วก็แบบก็ก็ทักไปคุย
ค่ะ แบบเป็น love at first sight เลยเหรอคะรูปนั้น
ครับหมายถึงว่าตอนนั้นตอนนั้นไปทำงานแล้วก็คือแล้วคือแล้วคือโฟมเขาก็เอ่ออยู่ในกองอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ
เออ เออก็เลยได้เจอกัน
ใช่ก็ได้เจอกันตอนนั้น
เก็บไว้นานไหมตอนรูปเนี้ยเพื่อจะเอามาลงห้าปีอะไรเงี้ย
เออ
นานครับ
เออเราต้องเป็นรูปที่แบบไปขอคนอื่นมาด้วยไหม เพราะว่าแบบเราเองก็อยู่ใน moment หน้าเซตตรงนั้นนะ
เอ่อเป็นเอ่อพี่ตากล้องครับหมายถึงว่าเป็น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 พี่
อ่ะ
ดี โอ พี เขาแบบเขาถ่ายก็ถ่ายเบื้องหลังปกติอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายไว้ให้
มีส่งให้เขาพูดก่อนหมดไหมคะว่าแบบเออเดี๋ยวแอนนี้จะลงรูปนี้นะ
ก็จริงๆก็ก็เหมือนแซวเล่นๆเปิดดูเออเดี๋ยวลงรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเซอร์ไพรส์โฟมเหมือนกันป่ะเจมส์ที่เราลงอะไรอย่างเงี้ยลงรูปเนี้ยแบบรูปแรกอะไรเงี้ย
จริงๆอันนี้เขาก็ก็เซอร์ไพรส์ไหมเหรอก็ก็ก็อาจจะเซอร์ไพรส์มั้งครับแต่ว่าก็คือเขาก็ดูแบบปกติอะไรเงี้ยเพราะว่าปีปีนี้ค่อนค่อนข้างท้อนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่า
ทำไมครับ
ไม่คือไม่คือไม่ได้มีอะไรให้เลยแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยอะไรเงี้ยครับ <laughs> แยกแบบแยกย้าย
อ๋อ
เพราะว่า
ทำไมเอาทำไม
มันเพิ่งเสร็จจากบอลช่องสามเราไม่มีเวลาถูกปะ
เออจริงๆเป็นเป็นเป็นวันก่อนหน้านั้นวันก่อนหน้านั้นครับแต่ว่าตอนนั้นผมกำลังแบบไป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 เคลียร์ไปเคลียร์เรื่องไปเคลียร์งานอื่นอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
แต่เขาก็โอเค happy
ทำไมปีนี้เราถึง เงียบไม่มีอะไรให้เหรอคะเจมส์มัน
เออเคยเคยเคยซื้อให้ปีที่แล้วแล้วโดนด่าครับ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเออมันแบบมันแพงซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยประมาณประมาณนั้นถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เลยแบบ
ปีนี้ก็เลยเอาคืน
เออ
ตามใจโดยการไม่
ไม่ซื้อเลย
ไม่ซื้อเลยอยาก
ซื้อเลย
<laughs>
ได้แล้วก็ <laughs> บอกแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เลยแล้วกันอะไรเงี้ยครับ
พี่เจมส์ค่ะตอนนี้แฟนเราโดนแบบว่าสื่อจับตามองเออเขาก็เขินไหมคะตอนนี้คือหายเขินยังหรือว่ายังทำตัว
ครับผม ก็อ๋อคืออย่างวันอย่างวันนั้นนะคือคือเขาเขาก็มาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าเออก็ทำตัวหมายถึงว่าคือเขาก็ไม่รู้จะแบบจะทำตัวยังไงอะไรเงี้ยครับแบบก็คือเกรงมากดูเกรงมากแล้วก็บอกว่ายิ้มเกรงมากอะไรเงี้ยครับที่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 เขาเจอนะครับ
อืมเจมส์ขอย้อนย้อนกลับไปนิดนึงเขาบอกว่าโฟมบอกว่ารอรอให้แบบโฟมขอของเองเลยนะแล้วเขามีขออะไรไหมว่าอยากได้อะไรไหมสำหรับปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ
อืม
ยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
แล้วเจมส์จะมีแบบ plan ไปฉลองย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยให้กับเขาไหมอะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีแผนนั้นเลยครับ
อืม
ใจ
แต่ปกติแล้วถ้าสมมติโอกาสดีๆแบบนี้พี่เจมส์กับพี่พงษ์ไปทำอะไรกัน กินข้าวไปเที่ยวต่างประเทศ
คือคือถ้าเกิดว่าก่อนอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าไปกินข้าวนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่
แล้วพอเห็นรูปเขามี feedback ยังไงบ้าง
เออ
เขาเขาก็บอกว่าก็มีมีคนทักเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยครับว่าแบบเออลงรูปนี้อะไรเงี้ย
อ่า
อืมรวมถึงพี่แอนทักมาด้วยไหมครับมีเพื่อนๆเราก็เหมือน
ค่ะ
แซว
พร้อมใจกันแห่มาแซวเหมือนกันนะ
ครับเพื่อนๆก็พร้อมใจแห่มาแซวครับแห่มาแซวแต่ว่าพี่แอนไม่มีพี่แอนไม่มีครับ
อืม แต่พี่แอนบอกว่าถ้าเกิดเจมมีข่าวดีจริงๆเขาจะไม่ใส่ซองให้เราเพราะว่าเรารวยแล้ว รู้สึกไงกับคำพูดนี้ครับของพี่แอน
มันก็เป็นสิ่งที่น่าช้ำใจมากครับ
<laughs>
แต่จริงๆตั้งตั้งแต่วันนั้นผมได้ฟังแล้วแล้วผมก็คิดแผนมาแล้ว
เออ
อ่า
เออ
คือโอเคแบบถ้าเกิดยืนยันว่าจะไม่ให้อะไรเงี้ย
เออ
ผมก็จะไปขอคุณเอแทน
อ่าขอฟังนั้นแทน
อ่า ผมก็เตรียมแผนละ
อืม
เออ
สมมุติถ้าเกิดว่าเออแบบคุณเอครับแบบพี่เอครับอะไรเงี้ย
อืม
แบบว่าจะไปขอพี่เอแทน
คือยังไงเราก็ต้องได้เงินจากเขาให้ได้
ยังไงก็ต้องได้ได้คนนี้เออ
ผมผม
หรือไม่ไม่ได้จากพี่แอนโดยตรงก็คนใกล้ชิดพี่แอนเลย
ใช่คือทางไม่ได้ทางตรงก็ต้องได้ทางอ้อมครับ
เออ
จากคนคนนี้ผมต้องได้ครับ
เออ
ได้
ทำไมเหรอครับเพราะว่าเขาเขาเล่นเราไปเยอะหรือยังไงครับพี่เจมส์
<laughs> ครับผม ก็ เอ่อ มันมันออกเป็นแบบลูกชังซะมากกว่าครับ
อ๋อ
มันก็เลยแบบไหนๆแล้วนะแบบแม่เอาสักที
อ๋อเป็นการทวงบัลลังก์ของลูกรักคืน
ครับผมก็อาจจะไม่ได้เป็นลูกรักก็คงเป็นลูกชังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แต่ว่าก็
อาจจะส่งโฟมเป็นไงเพราะว่าโฟมก็เป็นแบบลูกรักพี่แอน
นะ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรน้องสะใภ้
เออ
ใช่ก็เป็นลูกรักคือจริงๆพี่แอนแบบว่า เออเขามีเขามีลูกรักทุกคนนะครับที่ที่ยกเว้นผมอะครับใช่
แปลว่าตอนนี้ก็คือโฟมโฟมเป็นลูกรักมากกว่า
เศร้าจัง เออ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมแบบว่าแบบเวลาแบบมีใครไปใครมาก็คือผมก็คือแบบว่าตกกระป๋องไปก่อนแน่นอน
อื
น้ำเสียงเวลาคุยพี่แอนคุยกับโฟมเป็นยังไง
ม
ถ้าคือเท่าที่ฟังก็น่าจะปกตินะหมายถึงว่าก็ก็เขาเขาก็คุยปกติกันอะไรเงี้ย
อืม
ที่พูดนี่น้อยใจไหมคะเจมส์
ครับ
น้อยใจไหมคะ
ไม่น้อยใจอยู่แล้ว
เออ
ไหม
อ่า
หยอกหยอกครับไม่น้อยใจไม่น้อยใจ
แล้ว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 โอเคไหมกับตำแหน่งลูกชังเนี่ย โอเคไหม
<laughs> ก็ ก็ แม่เขามอบอะไรให้ก็ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
แต่เขาก็นึกถึงเราตลอดเลยนะไปออกกำลังกายหรือจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
ไปวงไปวิ่งนี้
เราเป็นคนแรกเลยนะเบอร์แรก
คือคือคือถ้าเอาถ้าคือถ้าเกิดว่าเอาจริงๆแล้วอะก็เจอเจอกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งตลอดเลยครับแบบไปออกกำลังกายไปอะไรเงี้ยก็คือคือเขาคือเขาพยายามลากคนอื่นแล้วแล้วคนอื่นไม่
ๆเออ
คนอื่นไม่ไปกับเขาแล้วไงใช่แล้วมีแต่เราเหลือเราคนเดียวอะไรเงี้ยที่ออกกำลังกายเช้าก็เออก็
อ่า
แล้วหลายคนก็ไปถามพี่แอนว่าเอ้ยคู่ไหนจะแต่งงานก่อนไหมแต่ว่าพี่แอนก็ไม่ตอบแต่หลายๆคนก็คิดว่าเรา
ไม่เข้า
น่าจะเป็นคู่เจมส์
น่าน่าจะเป็นเรานั่นแหละที่มาแรงแซงโค้ง
เป็นเราอะครับ
ในกลุ่ม
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าคู่คู่อื่นเขาแบบเป็นยังไงบ้างยังไงบ้าง
เออแต่คู่เรามีคิดไหมครับห้าปีแล้วเนาะเดินทางมากับความรักครั้งนี้
เอ่อจริงๆมีมีมีคุยมีคุยครับ มีคุย มีมีมีก็มีคุยคุยกันไว้
คุยอันนี้เราคุยกันเองหรือว่าผู้ใหญ่คุยกันเอง
ใครคุยกับใคร คุยกับใคร
<laughs> หมายถึงว่าคุยกันเอง
อ๋อ
ว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่
เขาบอกไหมว่าเขาอยากแต่งเมื่อไหร่อะไรยังไงหมายว่าว่าแบบก็คิดไว้ที่เราคุยกัน
คือมันยังไม่ได้แบบถึงช่วงที่แบบว่าแบบ fix มากอะไรเงี้ยครับก็ก็
ค่ะ
ต้องลองคุยกันไปก่อนแล้วว่าว่าอะไรจังหวะเวลาที่เหมาะสมเลย
อืมแต่ยังไม่ได้มีการคุยแบบผู้ใหญ่คุยหรือแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเนาะ
อ๋อยังครับยัง
อืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ